สวัสดีครับ กับผมมณฑล ปิยวงษ์ไพศาลนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายวิดีทัศน์เพื่อเอ่อจะสนทนาแล้วก็กับทุกท่านด้วยเอ่อ เรื่องแผ่นดินไหวนะครับแผ่นดินไหวที่เชียงรายนะครับ เมื่อ สองสาม ปีก่อนก็ผมได้พูดถึงว่า แผ่นดินไหวเนี่ยเราบรรเทาไม่ให้มันรุนแรงได้ ด้วยการเพิ่มน้ำใต้ดิน เพราะเมื่อดินเนี่ยมันขาดน้ำพอมันขาดน้ำมันก็จะเกิดช่องว่าง พอเกิดช่องว่างเนี่ย การเลื่อนตัวของมันก็จะเป็นไปด้วยความรุนแรงนะครับแต่ถ้า เราเพิ่มน้ำบาดาลด้วยการชะลอน้ำไว้ในพื้นที่ด้วยพิมพ์เขียวลายคันนาบนจีวรเนี่ย พอน้ำใต้ดินเนี่ยเต็มสมบูรณ์เนี่ยมันจะไม่มีช่องว่างแผ่นดินเอ่อถึงมันจะไหวแต่มันก็จะไหวไม่ไม่มีการสั่น เป็นร้อยๆหรือหลายๆเกือบเกือบพันครั้งเหมือนเหมือนที่เป็นนี่นะครับเพราะว่าพื้นที่สูงๆเวลาเนี้ย น้ำเนี่ยไหลลงทิ้งลงทะเลหมดมันไม่มีโอกาสได้ซึมลงใต้ดินเพราะปกติเปลือกโลกของเราเนี่ย ข้างล่างเขายังร้อนอยู่แล้วก็เมื่อตรงไหนเขามีรอยปริ น้ำบาดาลเนี่ยเขาจะลงซึมลงไปอย่างรวดเร็วเลยลงไปลงไปใส่ไอ้ลาวาที่เหลวอยู่อะแล้วเขาลาวาเขาจะแข็งเป็นหินแล้วก็เหมือนเหมือนเราดูจากไอ้ที่ว่า ในทะเลเมื่อลาวามันขึ้นมามันแข็งเป็นเกาะเลยเช่นตัวอย่างเกาะภูเก็ตนะครับที่เคยคุยกันไว้นะครับเป็นอย่างนี้นะครับ ฉะนั้นเราก็ต้อง วิธีที่เราป้องกันแล้วก็บรรเทาคือเราจะไม่ให้เขาไหวเนี่ยอาจจะมันอาจจะเรื่องใหญ่เกินเกินเกินความสามารถของเราแต่เราจะบรรเทาให้เขา ไหวแล้วหยุดไม่ไม่มี after shock เนี่ย สังเกตไหมครับเราดูจากข่าวเนี่ยบางบ่อเนี่ยเขาจะมีดินขึ้นมาเต็มเลย อ่าเนี่ยสาเหตุเนี่ยเราจะรู้ว่าข้างล่างเนี่ยเขาเคลื่อนตัวการเคลื่อนตัวของดินเนี่ยมันเกิดจากการมีช่องว่างนะครับแต่ถ้าเรามีน้ำอยู่เต็มเนี่ย โดยการเราเพิ่มน้ำบาดาลฝนตกตรงไหนเราพยายามชะลอน้ำไว้อย่างบนภูเขาเนี่ยเราก็ต้องทำสระน้ำขั้นบันไดเปลี่ยนจากการทำนาสลับกับทำสระขั้นบันไดนะครับ ให้เก็บน้ำไว้แล้วก็จะซึมลงไปใต้ดิน ถ้าน้ำใต้ดินบริบูรณ์เนี่ยโอกาสแผ่นดินไหวเนี่ยมันจะ มันจะเป็นก็เป็นเล็กๆน้อยๆนะครับพอมันแตะแตกแปะหนึ่งไอ้น้ำก็จะลงไปไหลลงไปเหมือนเหมือนที่เกิดสึนามิอ่ะพอมันเกิดช่องว่างมันก็จะมีน้ำเข้าไปไปปิดไว้แล้วมันก็จะเงียบมันก็จะไม่มีอะไรนะครับ สังเกตไหมครับมันไหวในทะเลมันไม่ค่อยมี after shock นะครับเพราะว่าน้ำมันไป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 ปิดได้ทันนะครับ เพราะของร้อนเหลว แต่เมื่อโดนน้ำมันจะแข็งแข็งเป็นหินแกรนิตเลยนะครับ ตรงนี้ประเทศไทยเราก็มีหลายแห่งแล้วมันจะเกิด เกิดขึ้นต่อไปไม่ใช่ว่าเกิดขึ้นครั้งนี้แล้วจะไม่เกิดอีกนะครับถ้า ถ้าน้ำบาดาลเนี่ย ไม่มีเพราะเวลานี้ที่ไหนที่ไหนก็สูบเอาแต่ขึ้นนักวิทยาศาสตร์ยังบอกว่าสูบขึ้นมาหกส่วนแต่เขาจะกลับคืนลงไปอ่ะแค่ส่วนเดียว ถ้าน้ำบาดาลหมดจากใต้ดินนะ ส่วนหนึ่งน้ำทะเลจะเพิ่ม ส่วนหนึ่งโลกก็จะร้อน และส่วนหนึ่งเวลาแผ่นดินไหวเนี่ย ไม่มีน้ำไปไปซ่อมแซมไอ้ความร้อนจากใต้ดินเนี่ย มันก็จะเกิดปัญหาเหมือนเหมือนที่มี after shock นี่เป็นเกือบเป็นพันครั้งนะครับ แต่นี้เราเราก็ต้องช่วยกัน ช่วยกันใช้พิมพ์เขียวลายคันนาที่พระพุทธเจ้าให้ไว้เนี่ยไปกักเก็บน้ำบนภูเขาเราก็ต้องทำสระเป็นขั้นบันไดเราเห็นขั้นเขาทำนาขั้นบันได เราก็ต้องทำนาครึ่งหนึ่งแล้วก็เปลี่ยนเป็นสระน้ำครึ่งหนึ่ง แล้วเราก็ต้องแลกเปลี่ยนกับ พื้นที่ที่เคยน้ำท่วมเนี่ย ทางกรุงเทพหรืออะไรเนี่ยคือเราต้อง มา มาร่วมกันบริหารใหม่นะครับเหมือนเหมือนหมู่บ้านหรือคอนโดหรืออะไรเนี่ยเขาจะมีส่วนกลางคำว่าส่วนกลางก็คือ คุณต้องมีค่าใช้จ่ายค่าใช้จ่ายในการรักษาโลกใบนี้ไว้นะครับ คือต้องมีส่วนกลางเงินเงินคุณก็ต้องเอาไป ช่วยกันเก็บน้ำแล้วก็เพิ่มน้ำใต้ดินมันไม่จะพูดว่าไม่ใช่ธุระของฉันนะไม่ได้แล้วนะครับเพราะโลกนี้มันเป็นของของทุกคนที่ต้องอาศัยด้วยกันคือถ้ามีตรงนู้นมีภัยพิบัติ ผลกระทบมันก็มาถึงนะครับเหมือนเหมือน เหมือนวิธี แก้ ภัยน้ำท่วมเนี่ยถ้าเราแก้ภัยแล้งได้น้ำท่วมเราก็แก้ได้เพราะเพราะธรรมชาติเนี่ยเขาจะให้ไว้พอดีเลย ให้ไว้พอดีคือน้ำที่ท่วมก็คือน้ำไปแก้ภัยแล้ง แต่นี้ถ้า เราแยกกันว่าภัยแล้งก็ส่วนภัยแล้งน้ำท่วมก็ส่วนน้ำท่วมไม่แก้พร้อมกันในทีเดียวไอ้น้ำใต้ดินไม่มีก็เรื่องของน้ำใต้ดินคือไปแยกกันจน จนทำอะไรไม่ได้นะครับคือต้องต้องต้องทำแบบบูรณาการคือทุกฝ่ายต้องมาร่วมมือกันว่า ฝนตกแล้วทุกจังหวัดต้องเก็บน้ำไว้เท่าไหร่เพิ่มน้ำใต้ดินเท่าไหร่คำนวณว่าใครสูบน้ำขึ้นมาใช้เท่าไหร่ แล้วพื้นที่ของของโลกเราเวลานี้ผิวเขาจะ ไม่มีบ่อน้ำธรรมชาติก็ต้องใช้คันนาเนี่ยกั้นกั้นแล้วก็ทำบ่อชะลอน้ำนะครับต้องทำไว้ให้มากที่สุด เหมือนในหลวงบอกว่าทำบ่อน้ำแสนหลุมล้านหลุมป้องกันน้ำท่วมได้ในใน YouTube มีนะครับคือเราลองตอนนี้สื่ออิเล็กทรอนิกส์ก็ค่อนข้างจะดี เราก็ลองเข้าไปดู แล้วเราก็มาช่วยกันทำ ตรงนี้ต้องต้องช่วยกันทำนะครับ อย่าคิดว่าของใครของมันต้องว่าคิดว่า ของใครก็คือของเราต้องช่วยกันนะครับก็ผมก็มาเพื่อสื่อเพื่อสื่อให้ทุกท่านเนี่ย เป็นส่วนหนึ่งซึ่งเป็นสื่อก็ขอเชิญทุกคนที่มีความคิด เดียวกันเนี่ยมาช่วยกันสื่อจากหนึ่งเป็นสองสองเป็นสี่สี่เป็นแปด ถึงแม้ น้ำใต้ดินเนี่ยถึงแม้ว่าเรามองไม่เห็นแต่เราเก็บน้ำไว้บนดินเท่าไหร่แล้วก็ซึมลงไปเท่าไหร่เนี่ย เราจะบอกว่าไม่มีประโยชน์ไม่ใช่แล้วนะครับเมื่อก่อนเนี่ยมันไม่มีประโยชน์ซึมลงใต้ดินบางคนบอกว่าไปทำสระน้ำไว้ไม่มีประโยชน์เลย เดือนเดียวหมดฝนน้ำก็แห้ง แต่ถ้าเราคิดยาวเนี่ย น้ำใต้ดินตรงนั้นอ่ะเขาไปหล่อเย็นเปลือกโลกให้โลกเราไม่แตก ยังมีโบราณเขายังบอกว่าต่อไปโลกมันจะร้อนจนโลกแตกอ่ะ แต่นี้โลกแตกมันเราดูเครื่องยนต์เนี่ยเขามีหม้อน้ำมีน้ำหล่อเย็นเครื่องยนต์โลกเราเนี่ยเขาก็ต้องการน้ำหล่อเย็นฉะนั้นเราก็ต้อง ช่วยกันหล่อเย็นเปลือกโลก ก็ใช้พิมพ์เขียวลายคณาบนจีวรนะครับไปทำเพราะว่า จะใช้อย่างอื่นมันก็ไม่ได้ มันมีตอนนี้มันมี พิมพ์เขียวอยู่สามพิมพ์ด้วยกันคือพิมพ์ของ คัมภีร์อี้คืออี้จริงที่ประเทศจีนเขาทำสำเร็จมาแล้ว เขาประสบอุทกภัยเก้ามณฑลเนี่ยเก้ามณฑลเขาฟ้างกว่าประเทศไทยหลายเท่านะครับเขายังแก้ได้เลย ก็ด้วยคัมภีร์อันเนี้ยเขาก็มี เขาให้รู้จักเปลี่ยนรู้จัก มีพิมพ์เขียวพิมพ์เขียวเขาก็มีดินน้ำ ไฟไม้แล้วก็ทอง อิฐพิมพ์เขียวอีกพิมพ์เขียวหนึ่งก็คือพิมพ์เขียวลายคันนาบนจีวรที่พระพุทธเจ้าให้ไว้ ซึ่งพระองค์ก็มีอนาตังสยานก็รู้ว่าต่อไปเมืองไทยก็ต้องมีปัญหาน้ำท่วมพระองค์เสด็จมาที่วัดพระพุทธบาทตากผ้าที่ลำพูนนะครับเอามาตากให้คนเป็นประจักษ์หลักฐาน ถ้าเราใช้พิมพ์เขียวอันนี้นะครับแก้ปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยมันแก้ได้ครับไม่ต้อง เพราะว่าการแก้เนี่ยต้องแก้แบบบูรณาการนะครับคือป่าต้องไม่ทำลายอีกแล้วเราไม่ต้องสร้างเขื่อนในป่า แต่เราเปลี่ยนทุ่งนาในเขตชลประทานเนี่ย ให้เป็นเขื่อนชั่วคราวเพราะน้ำท่วมเนี่ยเขาท่วมชั่วคราวสามเดือน เราก็ใช้ทุ่งนาที่น้ำท่วมเนี่ยกั้นคันนาให้สูงแค่วาเดียวเก็บน้ำไร่ละ สองพัน ลูกบาศก์เมตร สองพัน ลูกบาศก์เมตร พื้นที่ใต้เขื่อนในเขตชลประทานเนี่ยเก็บน้ำไว้หมด แล้วน้ำมันจะซึมลงไปใต้ดินส่วนหนึ่ง แล้วก็คืนน้ำสู่แม่น้ำส่วนหนึ่งแล้วก็ ป้องกันน้ำท่วมแล้วก็ ป้องกันภัยแล้งคือทำในทำเรื่องเดียวได้สามเรื่องนะครับ ยกตัวอย่างสมมุติเรามีเงินเดือนเนี่ยสามหมื่นบาทนะครับ ใช้วันละพันก็ครบสามสิบวันได้เดือนหนึ่งพอดีเหมือนฝนเมื่อก่อนโบราณเนี่ยก็ค่อยๆตกค่อยๆตก เหมือนเราเหมือนเรามีเงินสามหมื่นเราใช้วันละพันละพันมันก็ครบสามสิบวัน แต่เดี๋ยวนี้ไม่แล้วครับคือถ้าสมมุติเรามีเงินสามหมื่น เราใช้แค่สิบวัน เราจะต้องไม่มีเงินใช้ตั้งยี่สิบวันนะครับเหมือนเหมือนเหมือนฝนทิ้งช่วงอ่ะเรามีน้ำท่วมอยู่สิบวันแล้วเราก็จะมีน้ำแห้งอยู่ตั้งยี่สิบวันอันนี้ก็พูดง่ายๆนะครับพอพอเข้าใจง่ายๆ ฉะนั้นการชะลอน้ำเนี่ยจึงสำคัญ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเราพระองค์ก็ ให้ชะลอน้ำด้วยแก้มลิงพระพุทธเจ้าก็ให้ชะลอน้ำด้วย ลายคันนาพระศรีอริยเมตไตรหรือพระศรีอานก็ให้ใช้สระชะลอน้ำ คือมีปณิธานทุกพระองค์ที่ว่าสระทำสระทั่วแผ่นดิน แล้วก็คัมภีร์อี้ก็ให้ บริหารจัดการน้ำด้วยมีทั้งต้นไม้มีทั้ง บริหารดินมันมันพิมพ์เขียวอันนี้เราเราใช้นี่ได้ผลแน่นอนครับเพราะว่า เราคิดง่ายๆอ่ะถ้า น้ำท่วม สมมุติน้ำท่วม สองหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรนะครับถ้าเราเก็บน้ำ สองหมื่น ล้านลูกบาศก์เมตรแล้วให้มันค่อยๆไหล วินาทีละ สองพัน สองพัน ถามว่าน้ำจะมาท่วมไหมครับมันก็ไม่ท่วม แล้วช่วงที่ภัยแล้งขาดน้ำเท่าไหร่เราก็เอาน้ำตรงนั้นไปใส่ แล้วตอนนี้เราโชคดีมีทั้งท่อมีทั้งคลองส่งน้ำแล้วมีการสื่อสารกันได้ทุกพื้นที่นะครับ ยังมี ก็ผมดูในเว็บไซต์ว่า ตอนนี้น้ำแข็งขั้วโลกละลายน้ำทะเลจะสูงขึ้นอีกตั้งเมตรหนึ่ง ตรงนี้เราสามารถ ย้ายน้ำที่สูงขึ้นเมตรหนึ่งเนี่ยไปไว้บนแผ่นดินกับใต้ดินได้นะครับคือฝนตกตรงไหนให้น้ำอยู่ตรงนั้น อย่าไหลไปสมทบกับน้ำในทะเลที่ไหลมาจากน้ำแข็ง แล้วเมื่ออยู่ในพื้นดินเนี่ย ต้นไม้ก็จะคายน้ำเป็นไอน้ำ ความร้อนใต้ดินก็จะทำน้ำใต้ดินให้เป็นไอขึ้นไป มันก็จะลอยไปหยุดติดที่ขั้วโลกมันจะเพิ่มความหนาของน้ำแข็งได้อีกเหมือนเดิมเพิ่มน้ำแข็งบนยอดเขาหิมาลัยแล้วก็ยอดเขาสูงๆทางยุโรปอีก เหมือนเดิมฉะนั้น เราต้องใช้หลายๆอย่างแล้วก็ต้องช่วยกันนะครับ ก็ขอขอบคุณครับสวัสดีครับ